สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารการอัปเดตการย้ายทีมสโมสรอาร์เซนอล ก่อนอื่นนะครับเรามาดูที่นักเตะที่จะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลเป็นรายต่อไปนะครับอันดับหนึ่งตอนนี้ยังเป็นในส่วนของโรมิโอ ราเวียนะครับกองกลางตัวรับของสโมสรเซาแธมป์ตัน ตามมาด้วยอันดับที่2นะครับอีวานเพสเนดาในตำแหน่งแบ็คขวาของสโมสรเรียววายาโดริด อันดับที่3นะครับจะเป็นเจเรมี่นะครับชิมฟงแบ็คขวาของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซน และล่าสุดนะครับมีข่าวกับโอเรเลียนนะครับชูอัลเมนีของสโมสรเรอัลมาดริดในตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับ และอันดับที่5นะครับจะเป็นเจ้าคอนเซโลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตำแหน่งแบ็คขวา ข่าวที่1ในวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของกองกลางนะครับตัวรับอย่างออเรเลียนนะครับชูอัลเมนีนะครับที่มีข่าวล่าสุดกับอาร์เซนอลนะครับว่าทางสโมสรอาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจ ในการดึงตัวนักเตะรายนี้นะครับเข้ามาเสริมทัพ โดยมีการคาดการณ์นะครับว่าทางโทมัสปาเต้นะครับจะย้ายออกจากสโมสรอาร์เซนอลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับและก็เป้าหมายสำคัญนะครับที่อาร์เซนอลจะทำการเสริมทัพนะครับ ก็จะมีนักเตะอย่าง โรมิโอ ราเวียนะครับของสโมสรเซาแธมป์ตัน และล่าสุดนะครับมีรายงานว่าทางสโมสรอาร์เซนอลก็ให้ความสนใจในส่วนของนักเตะอย่างชูอัลเมนี่เช่นกันนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานข่าวว่าทางสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็อาจจะตัดสินใจในการปล่อยตัวนักเตะรายนี้นะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับในการระดมทุนนะครับในการดึงสตาร์ชาวฝรั่งเศสนะครับอย่าง เคเรียนแอมบัปเป้นะครับของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง โดยมีการคาดการณ์นะครับว่าทางสโมสรอาร์เซนอลจะทำการยื่นข้อเสนอฉบับแรกนะครับจำนวนเงินประมาณ70ล้านปอนด์นะครับในการให้กับทางเรอัลมาดริดนะครับพิจารณาในการปล่อยตัวชูอัลเมนี ซึ่งดูจากสถานการณ์ปัจจุบันก็ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าเรอัลมาดริดนะครับตัดสินใจในการดึงตัวนะครับเคเรียนแอมบัปเป้นะครับอาจจะต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลถึงจำนวน200ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ และนักเตะอย่างชูอัลเมนีนะครับจะเป็นการระดมทุนก้อนโตให้กับเรอัลมาดริดนะครับไม่ต่ำกว่า 70-80 ล้านปอนด์อย่างแน่นอนนะครับในการปล่อยตัวนักเตะรายนี้นะครับ ข่าวต่อมานะครับจะเป็นนักเตะดาวรุ่งของสโมสรอาร์เซนอลนะครับอย่างฟอราดินบาโรกุลนะครับที่มีข่าวล่าสุดนะครับว่าทางสโมสรเพื่อนร่วมลีกอย่างสโมสรเชลซีนะครับกำลังให้ความสนใจในการดึงตัวนักเตะรายนี้ไปใช้งานในช่วงตลาดซัมเมอร์เช่นกันนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับทางสโมสรอาร์เซนอลได้ตั้งค่าตัวของนักเตะนะครับอย่าง บาโรกุลเอาไว้นะครับ35ล้านปอนด์ก่อนที่ล่าสุดนะครับทางสโมสรอาร์เซนอลได้เพิ่มในส่วนของค่าตัวของนักเตะอย่างฟอราดินบาโรกุลนะครับเอาไว้ที่50ล้านปอนด์นะครับ โดยมีสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับอย่างโอลิมปิกบาร์เซยนะครับเอซีมิลานอินเตอร์มิลานและก็เอเบเรซิกนะครับและล่าสุดก็จะเป็นสโมสรเชลซีนะครับที่ต่างก็ให้ความสนใจนักเตะรายนี้เช่นกันนะครับและมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่นักเตะรายนี้จะออกจากถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมในช่วงฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าเป็นดีลที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญเช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าสามารถ ปล่อยตัวนักเตะอย่างฟอราดินบาโรกุลได้นะครับก็น่าจะเพียงพอในการดึงนักเตะรายอื่นนะครับเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งที่ยังคงต้องมีการเสริมทัพอยู่ในช่วงเวลาที่เหลือนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ